เทพนคร น่าติดตามมากคุณโก้หลุด
ตามสไตล์แกแหละครับดูฮะวางขวาไปเบาๆทีนึง โอ้ยวางขวาพงมหาราชเนี่ย วางขวาไปทีนึง
เทพนครต้องสืบเท้าเข้าหาโดนซ้ายอีกแล้ว
ขวง วางขวาเทพนครโอ้โห้
โอ ย
แกประเพแล้วแกก็ถอยออกไปตั้งรับอ่ะโอ้โหวางซ้ายคืนซ้ายรุ่งเรือง
ปัจจุบันนี้ พอเกาะกันนี่ต้องออกอาวุธด้วย อาวุธชัดครับ ยาวเป็นประโยชน์โอ้ย
จิ้มหมัดขวาทีนึง
เอาอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
จิ้มหมัดขวาทีนึงเอาโดนซ้ายคืน จิ้มซ้ายจิ้มซ้ายเอามีโต้มีเถียงเอา
โอ้ยล็อกตี หมุนแล้วเบี่ยงลงจนได้นะครับ
โอ้โหแกลูกแข็งแรงนี่น้ำเงินนะบิดบิดเทลงไปอีกเอา
ด้วยสะโพกไม่ได้ครับ บิดอีกแล้ว
เรียบคอนไกลกรัด เอาตำราไพ่ใบ
โดนบ่อยๆอย่างนี้ มาผลักเอาท่าน
ยัง
เทพนครในก้นจำเบ้า เอาแล้วครับขอคืนบ้างแล้ว ขอคืนบ้างแล้ว
ยัง
อ้าว เทพนคร
ถึงจะประสบผลสำเร็จครับ นี่ครับ
ดักไปซ้าย
โอ้โหยิงหมัดขวาแล้วไปทีนึง เดินจิ้มเดินจิ้ม ดูในครับ
เป่ามีแรงพอถึงตรงนี้เอาอีกแล้ว
แก
เริ่มจะโดนเหวี่ยงอีกแล้ว
โอ้โห ทำท่าจะลุกช้าแล้วฮะซ้ายรุ่งเรือง
ลงแต่ละครั้งเนี่ยอาการน่าเป็นห่วงนะคุณโก้นะ
ทำท่านี่ซองผ้าป่าซองกฐินแกไม่รับแล้วฮะแกบุญไม่รับแล้วแดงเนี่ย
พูดถึงกฐินนี่แม่อาจารย์พรชัยอดีตโฆษกมวยเหมือนเราเนี่ยนะ บวชเป็นพระมาแจกซองกฐินเนี่ยวัดบันแปลง
ดูครับอาจารย์ณัฐพงศ์ก็
กรรมการณัฐพงศ์ก็อยู่ใกล้ถ้าอยู่ใกล้กว่าเราก็รู้ว่าอะไรคืออะไร
โอ้โหแก
เหรียญทองยิมชนะเทนนิสเอาไปในยกที่4ดีโอสปอร์ตนะครับ ถ่ายทอด